เมื่อเด็กธรรมดาที่บังเอิญได้เข้าไปอยู่ในโรงเรียนสอนแม่มด แต่ต่อมาเธอก็ได้รู้ว่าตัวเองเป็นคนของตระกูลแม่มดที่ยิ่งใหญ่ เรื่องราวจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป เชิญไปรับชมกันเลยครับกับ The Worst Witch โอมเพียงแม่มดน้อยสู้ตาย หลังจากครูแคคเกิลได้รายชื่อของคนที่สมัครเป็นประธานนักเรียนมาแล้ว ในวันนี้ครูก็ได้แนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับเกอร์ทูธผู้ยิ่งใหญ่ ประธานนักเรียนคนแรกของวิทยาลัยครูแคคเกิล และทุกปีจะมีการมอบเกียรติยศสูงสุดให้กับนักเรียนที่มีคุณสมบัติตามแบบของเกอร์ทูธซึ่งมิลเดดกับอีเทลที่เป็นผู้ท้าชิงนั้น ทั้งสองจะต้องทำภารกิจหลายอย่างเพื่อให้ได้ตราสัญลักษณ์มา และคนที่สามารถเก็บได้เยอะที่สุดจะได้เป็นประธานนักเรียนคนต่อไป แต่ว่าภารกิจเหล่านั้นมันจะมีความยากกว่าที่ทุกคนเคยเจอมา แล้วครูแคคเกิลก็ให้ครูฮาร์ดบูมแสดงตัวอย่างของคาถาเกอร์ทูธให้ดู โดยการอัญเชิญสัตว์ประจำกายที่อยู่ในตัวออกมา ซึ่งสัตว์ของครูฮาร์ดบูมนั้นจะเป็นอีกา และสัตว์ประจำกายของแต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนกัน โดยคาถานี้มันมีชื่อเรียกว่า Familiar Auxilia เป็นคาถาที่แม่มดสมัยโบราณมักจะใช้ แต่ว่าในสมัยนี้แทบจะไม่มีใครรู้จักส่วนผสมของมันแล้ว ครูแคคเกิลจึงบอกว่าผู้ท้าชิงทั้งสองจะต้องใช้คาถานี้ในการแข่งขันรอบแรก และคนที่เป็นฝ่ายชนะจะได้รับตรารูปจิ้งจอกไป ต่อมาพอทุกคนพากันแยกย้ายไปเข้าเรียนแล้ว ฟิเนลล่าก็เข้าไปคุยกับเมเบล บอกว่าวันนี้กลุ่มของพวกเธอได้รับเกียรติให้ไประบำแม่มดในพิธีแข่งขัน ฟิเนลล่าจึงอยากให้เมเบลไปร่วมฝึกกับทุกคนด้วย และพอพวกซีบิลได้ยินเรื่องนี้เข้า พวกเธอก็คุยกันว่าทุกคนอยากจะระบำแม่มดมาโดยตลอด จึงขอร้องฟิเนลล่าว่าให้รับพวกเธอกลับเข้ากลุ่มอีกครั้ง แต่ฟิเนลล่าก็ไม่สนใจพวกซีบิลอีกแล้ว และพากันออกไปซ้อมการแสดงของกลุ่มพวกเธอส่วนทางฝั่งของเด็กปี 4 ในระหว่างที่กำลังเข้าเรียนกับครูฮาร์ดบลูม มิลเดดกับอีเทลก็ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเข้าเรียน เพราะต้องเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเข้าแข่งขันในการชิงตำแหน่งประธาน และในวันนี้ครูฮาร์ดบูมจะให้ทุกคนทำน้ำยาปลุกฟื้นคืนชีพ แต่ว่าพวกมอสนั้นก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะเรียนแล้ว เพราะอยากจะไปช่วยมิลเดดหาส่วนผสมลับที่ใช้แข่ง อินดิโก้จึงคิดจะขโมยตำราคาถาของครูฮาร์ดบูมมา เพื่อหวังว่าจะได้เจอข้อมูลอยู่ในนั้น แต่ว่าพออินดิโก้ได้ตำรามาแล้ว และกำลังจะเปิดดูข้างใน สัญญาณเตือนที่ครูฮาร์ดบูมติดตั้งเอาไว้มันก็ได้ดังขึ้น ทำให้ครูฮาร์ดบูมรู้ตัวว่ามีคนกำลังแอบเปิดตำราของเธออยู่ จึงหันไปพูดกับอินดิโก้ว่าให้ไปพบเธอหลังเลิกเรียนแล้ว จากนั้นครูฮาร์ดบูมก็ได้สาธิตการใช้ยาปลุกฟื้นคืนชีพให้กับทุกคนได้ดู โดยการทำให้ต้นไม้ที่ตายแล้วกลับมามีชีวิตอีกครั้ง พออินิดเห็นแบบนั้นเธอก็คิดอะไรขึ้นมาได้ แล้วเธอก็พามิวเดตกับมอสไปที่ภาพวาดของเกอร์ทรูดตอนเลิกเรียน ซึ่งอีนิดคิดจะใช้น้ำยาฟื้นคืนชีพปลุกเกอร์ทรูดให้มีชีวิตขึ้น เพื่อจะให้เกอร์ทรูดมาบอกส่วนผสมลับให้กับมิวเดตแต่ว่าพอเกอร์ทรูดได้ออกมาจากภาพวาดเธอก็คิดว่าพวกอีนิดเป็นแม่มดร้าย เพราะเห็นชุดที่ทุกคนใส่มันดูแปลกตาไป จึงจับทั้ง3คนให้เข้าไปอยู่ในขวดแก้ว ส่วนทางฝั่งของพวกซีบิล เธอคิดจะแอบใช้ยาล่องหนเพื่อเข้าไปร่วมงานระบำกับทุกคนในกลุ่ม และให้เมเบลเป็นคนเฝ้าดูอยู่ที่ห้อง คอยย้อนคาถาหลังจากที่งานระบำได้เริ่มขึ้นแล้ว เพื่อที่พวกเธอจะได้เข้าไปแจมกับคนอื่นแบบเนียนๆกลับมาที่เกอร์ทรูดอีกครั้ง พวกมิวเดตที่อยู่ในขวดพยายามจะอธิบายให้เธอฟัง ว่าที่นี่มันผ่านมาหลายร้อยปีแล้ว และพวกเธอก็ไม่ใช่แม่มดไม่ดี พอเกอร์ทรูดได้ยินแบบนั้นก็ยอมปล่อยทั้ง3คนออกมา แล้วมิลเดดก็บอกว่าสาเหตุที่ต้องปลุกเกอร์ทรูดให้มีชีวิตขึ้น ก็เพราะว่าเธอจะให้ช่วยสอนคาถาฟามิเลียออกซิเลียที่เป็นคาถาสำหรับใช้ในการแข่งชิงประธานนักเรียน พอเกอร์ทรูดได้รู้แบบนั้นก็ถามว่าเจ้าคิดจะโกงใช่ไหม มิลเดดจึงบอกว่ามันจำเป็นจริงๆ เพราะอีเทลฮอลโลที่เป็นคู่แข่งนั้นร้ายกาจมาก และเมื่อเกอร์ทรูดได้ยินชื่อของฮอลโล เธอก็บอกว่าตระกูลนี้มักจะใช้เวทมนต์เพื่ออำนาจและประโยชน์ส่วนตน ดังนั้นพอรู้ว่ามิลเดดกำลังจะสู้กับคนของตระกูลฮอลโล เธอจึงรับปากว่าจะยอมช่วยสอนคาถาให้ เพื่อไปบดขยี้พวกฮอลโลให้สะสมกับที่เป็นแมลงร้าย ส่วนทางฝั่งของอินดิโก้ที่ถูกครูฮาร์ดบูมพาลงไปยังห้องใต้ดิน ครูฮาร์ดบูมก็สั่งให้อินดิโก้ทำความสะอาดในห้องให้หมด พร้อมกับเสกเอาภาพวาดของเกอร์ทรูดมาให้ทำความสะอาดด้วย เพื่อเป็นการลงโทษที่อินดิโก้แอบเปิดตำราของครู แล้วภาพก็ตัดมาที่ทางฝั่งของมิลเดดหลังจากที่ได้เกอร์ทรูดมาสอนคาถาลับให้แล้ว แต่ว่าเธอก็ยังไม่สามารถทำมันได้ เพราะยังมีความมั่นใจไม่มากพอ เกอร์ทรูดบอกว่าการที่จะใช้คาถาออกซิเลียได้นั้น ผู้ใช้จะต้องมีความมั่นใจมาเป็นตัวช่วย จึงบอกให้มอสกับอีนิดออกไปข้างนอกก่อน มิลเดดจะได้มีสมาธิในการฝึกมากขึ้น จากนั้นเกอร์ทรูดก็คิดจะให้มิลเดดเผชิญหน้ากับความกลัวของเธอ โดยการถามว่ามิลเดดกลัวอะไรบ้างในตอนนี้ มิลเดดก็บอกว่าเธอกลัวแมงมุมกับครูฮาร์ดบูม เกอร์ทรูดจึงเสกให้สิ่งที่มิลเดดกลัวออกมา และบอกให้มิลเดดเผชิญหน้ากับมันให้ได้ แต่ว่ามิลเดดก็ยังคงกลัวมันอยู่ แล้วถอยหลังจนตกลงไปข้างนอกหน้าต่าง จากนั้นพอเกอร์ทรูดตามลงไปหา เธอก็ให้มิลเดดลองร่ายคาถาดูอีกครั้ง ซึ่งมิลเดดก็ยังคงทำไม่ได้เหมือนเดิม เกอร์ทรูดจึงพาเธอไปที่ห้องเลี้ยงแมวต่อ แล้วเสกให้มิลเดดกลายร่างเป็นหนู เพื่อจะให้เอาชนะความกลัวด้วยการเข้าไปอยู่ในห้องเลี้ยงแมว แล้วเกอร์ทรูดก็จับมิลเดดโยนเข้าไปในห้อง พร้อมกับปิดประตูขังเอาไว้ และระหว่างนั้นอีนิดกับมอสก็ตามมาเห็นเข้าพอดี จึงถามเกอร์ทรูดว่าคิดจะทำอะไรกันแน่ อีนิดจึงจะเข้าไปช่วยมิลเดดออกมา แต่ว่าเกอร์ทรูดก็เสกให้ทั้งสองคนหายไปซะก่อน จากนั้นก็รอฟังเสียงของมิลเดดที่อยู่ข้างใน พอได้เวลาแล้วเธอก็เปิดประตูให้ออกมาข้างนอก แล้วถามว่าตอนนี้รู้สึกกล้าหาญขึ้นมาบ้างหรือยัง ซึ่งมิลเดดก็รู้สึกว่าเธอมีความกล้ามากขึ้น และพร้อมที่จะทำภารกิจต่อไปแล้ว ส่วนทางฝั่งของอินดิโก้ที่กำลังทำความสะอาดอยู่ในห้องใต้ดิน ในระหว่างที่เธอกำลังเช็ดภาพของเกอร์ทรูด อินดิโก้ก็เห็นว่าข้างหลังชื่อมันยังมีข้อความบางอย่างเขียนเอาไว้อยู่ แต่ว่าทันใดนั้นก็มีเสียงบางอย่างดังมาจากข้างหลัง พอตามไปดูก็พบกับมอสและอีนิดที่ถูกขังเอาไว้ แล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องปรุงยา ที่ตอนนี้กำลังจะมีการระบำแม่มดเพื่อเปิดการแข่งขัน ซึ่งพวกซีบิลก็ได้แอบพากันเข้าไปในนั้น แล้วรอให้เมเบลย้อนคาถาให้กับพวกเธอ แต่ว่าจู่ๆครูทาปิโอก้าก็เข้ามาในห้องที่เมเบลอยู่ แล้วคิดจะพาตัวเมเบลไปที่ห้องครัว เพราะไม่รู้ว่าตอนนี้บีหายไปไหน จึงไม่มีใครไปช่วยเตรียมของ แต่ว่าเมเบลก็ไม่ยอมไปกับแม่ แล้วรีบหนีกลับเข้าไปที่ห้องอีกครั้ง พร้อมกับร่ายคาถาเพื่อทำให้ตัวเองล่องหน จึงทำให้แม่ของเธอหาตัวไม่เจอ และในขณะเดียวกันที่การแสดงระบำแม่มด พอพวกซีบิลแอบเข้าไปแจมโดยที่ยังล่องหนอยู่ มันก็ทำให้คนอื่นเดินชนกันไปหมด ทันใดนั้นเมเบลก็ได้ย้อนคาถาให้กับทั้ง3คน พอฟิเนลล่าเห็นเข้าเธอก็โกรธมาก ที่ทั้ง3คนทำให้พวกเธอต้องเสียหน้าอีกแล้ว ส่วนทางฝั่งของอินดิโก้ที่ได้เจอกับมอสและอีนิดเธอก็ให้ทั้งสองคนลองไปดูที่ภาพวาดของเกอร์ทูดบอกว่ามันยังมีตัวหนังสือที่ถูกซ่อนไว้อยู่ข้างหลังชื่อ และพออินดิโก้ได้เช็ดฝุ่นที่เกาะอยู่บนนั้นออกจนหมด ก็พบกับคำว่าเกอร์ทูดจอมหลอกลวงผู้ยิ่งใหญ่ ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของมิลเดรดที่ตอนนี้กำลังเตรียมส่วนผสมอยู่ ในทันใดนั้นอีเทลก็ได้เดินผ่านมาพอดี และเจอกับเกอร์ทูดที่อยู่กับมิลเดรดอีเทลจึงรู้ว่ามิลเดรดจะต้องแอบใช้คาถาเพื่อทำให้เกอร์ทูดมีชีวิตขึ้นมาแน่ เพื่อจะได้โกงการแข่งขันในครั้งนี้ และทันใดนั้นครูฮาร์ดบูมก็บังเอิญเดินผ่านมาอีกคน อีเทลจึงคิดจะบอกเรื่องนี้กับครูเพื่อให้มิลเดรดถูกตัดสิทธิ์แต่ว่าเกอร์ทูดก็ใช้เวทมนต์ของเธอทำให้อีเทลไม่สามารถพูดออกไปได้ทำให้คำพูดของอีเทลกลายเป็นภาษาอื่นที่ฟังไม่รู้เรื่อง ครูฮาร์ดบูมจึงคิดว่าอีเทลอาจจะกังวลเกี่ยวกับการแข่งมากเกินไป เลยทำให้พูดออกมาไม่เป็นภาษา และพอครูฮาร์ดบูมกลับไปแล้ว เกิร์ทูดก็แอบให้ส่วนผสมลับบางอย่างกับอีเทล ส่วนพวกมอสที่ยังอยู่ในห้องใต้ดิน พอเช็ดภาพไปเรื่อยๆ ก็เจอกับงูที่เป็นสัตว์ประจำกายของเกอร์ทูดไม่เหมือนกับในตำนานที่บอกไว้ว่าสัตว์ของเธอเป็นอินทรีสีทอง และที่ในมือของเธอก็กำลังจะเอาจูนิเปอร์เบอร์รี่ใส่ลงไปในหม้อ ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในรายชื่อของส่วนผสมที่เกอร์ทูดสอนให้กับมิลเดรดทำให้มอสรู้ว่าส่วนผสมลับที่ใช้ในการปรุงคาถาฟามิเลียออกซิเลีย มันไม่ใช่ความมั่นใจเหมือนกับที่เกอร์ทูดบอกไว้ แต่เป็นจูนิเปอร์เบอร์รี่ต่างหากและตอนนี้มิลเดรดกำลังถูกเกอร์ทูดหลอกอยู่ จากนั้นพอถึงเวลาที่ต้องเริ่มการแข่งขันแล้ว ครูแคคเกิลก็ให้อีเทลลงมือปรุงคาถาอัญเชิญสัตว์ประจำกายของเธอ และพออีเทลได้ใส่ส่วนผสมลงไปในหม้อพร้อมกับจูนิเปอร์เบอร์รี่ที่เกอร์ทูดให้มา เธอก็สามารถใช้คาถาอัญเชิญสัตว์ประจำกายออกมาได้ ซึ่งสัตว์ของอีเทลนั้นก็คือจิ้งจอกสีแดง และในขณะเดียวกันมิลเดดที่กำลังปรุงยาอยู่กับเกอร์ทูดจู่ๆเกอร์ทูดก็ได้เอาจูนิเปอร์เบอร์รี่ใส่ลงไปในหม้อ พอมิลเดดเห็นจึงถามว่านั่นคืออะไร เพราะมันไม่ได้อยู่ในรายชื่อส่วนผสมที่เคยสอน ทันใดนั้นพวกมอสก็พากันเข้ามาหา บอกว่าเกอร์ทูดกำลังโกหกมิลเดดอยู่ เกอร์ทูดจึงบอกมิลเดดว่าเธอจะต้องไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันนี้ พร้อมกับเผยชื่อที่แท้จริงออกมา ว่าเธอนั้นมีชื่อว่าเกอร์ทูดฮอลโล จากนั้นก็ได้อัญเชิญงูออกมาเพื่อจัดการกับมิลเดดทำให้ทุกคนต้องรีบพากันหนี จนไปถึงห้องปรุงยาที่ตอนนี้คนอื่นๆกำลังรอชมการแข่งขันอยู่ ซึ่งพอมิลเดดมาถึงก็พางูตัวนั้นเข้ามาด้วย มิลเดดจึงวิ่งไปที่หม้อยาของอีเทล แล้วใช้คาถาฟามิเลียเพื่ออัญเชิญสัตว์ประจำกายของเธอ และสัตว์ที่มิลเดดเสกออกมาได้นั้นก็คืออินทรีทำให้เธอสามารถต่อสู้กับงูได้ และลากมันลงไปในหม้อยาจนทำให้เกอร์ทูดกลับคืนร่างเดิมอีกครั้ง เกอร์ทูดจึงขู่ทุกคนว่าตราบใดที่เธอยังอยู่ที่นี่ ประธานนักเรียนก็จะมีได้แค่คนเดียวเท่านั้น และเธอก็คิดจะยึดครองที่นี่เอาไว้ พร้อมกับเสกให้หลุมดำออกมา บอกว่าถ้ามีใครคิดต่อต้าน คนนั้นจะต้องถูกทำให้หายไปตลอดกาลแต่ว่าทันใดนั้นเมเบลที่ล่องหนอยู่ก็เข้าไปผลักเกอร์ทูดจนทำให้เกอร์ทูดถูกดูดหายเข้าไปในหลุมดำซะเอง จากนั้นครูแคคเกิลก็ชื่นชมมิลเดดว่าคาถาฟามิเลียของเธอยอดเยี่ยมมาก แต่น่าเสียดายที่เธอใช้วิธีโกงเพื่อให้ได้มันมา ดังนั้นตารูปหมาป่าอันแรกจึงต้องตกเป็นของอีเทลไป แล้วครูแคคเกิลก็เรียกให้มิลเดดเข้าไปพบที่ห้องเพื่อสั่งสอนอีกตามเคย พร้อมกับบอกว่าตระกูลฮอลโลเป็นตระกูลที่ทรงอิทธิพลอย่างมาก ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถเขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ได้ ซึ่งครูแคคเกิลก็รู้สึกเสียดายที่มิลเดดนั้นมีถึงอินทรีอยู่ในตัว แต่กลับไม่ยอมเชื่อในความสามารถของตัวเอง มิลเดดจึงขอโทษที่เธอโกงการแข่งในครั้งนี้ แล้วถามว่าเธอคงหมดสิทธิ์แล้วใช่ไหม แต่ครูแคคเกิลก็บอกว่าครูจะไม่ยอมปล่อยให้เธอหลุดมือไปง่ายๆ เพราะนี่มันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น